เราเป็นเพื่อนกัน อยู่ด้วยกันสามคนแต่แกก็รู้ใช่ไหมว่าฉันเองนะไม่เหมือนคนอื่น
ทำไมอ่ะ
ฉันเองก็ยังทุกข์ใจยังคิดอยู่ทุกวี่ทุกวันว่าทำไมกันแม่ฉันไม่เหมือนแม่คนอื่น
ทำไมอ่ะ
แม่ฉันเป็นนกแกก็รู้ใช่ไหม
แม่เป็นนก
ใช่
แม่เป็นนก แต่เรานี่คือคน
เราเป็นคน
แสดงว่าพ่อมึงก็เป็นคน
พ่อฉันก็เป็นคน
แสดงว่าพ่อมึงนี่จังไรมากเลยนะ
ทำไม
นกหนูปูปลาไม่เว้นเลยเหรอ
มึงกำลังจะบอกว่าพ่อมันล่อนกใช่ไหม
ไม่ใช่เราจะไม่รู้
เพราะมันต้องมีเงื่อนงำ
แม่
อุ้ยแม่มาแล้ว
แม่จ๋า
แม่มา
นินทาแม่เหรอลูก
วันนี้ กาขาวอยากจะถามแม่ ว่าทำไมกันเล่าเลยตั้งแต่เวลากาขาวเกิดมา ลืมตาดูโลกเป็นครั้งแรกคนที่กาขาวจำได้นั่นก็คือแม่นก ที่คอยเลี้ยงดูกาขาวมา กาขาวอยากจะรู้ว่าแท้ที่จริงแล้วฉันเป็นลูกแม่หรือว่าเรื่องจริงมันเป็นเช่นไรกันจ๊ะแม่
กาขาว เรื่องบางเรื่อง แม่เองก็บอกเจ้าไม่ได้ เจ้าอยากจะรู้ ว่าสายเลือดแท้ที่จริงแล้ว พ่อของเจ้าเป็นใครอย่างนั้นใช่ไหม
จ้ะแม่
กาขาว เรื่องนี้แม่บอกเจ้าไม่ได้ แต่ถ้าหากว่ากาขาวอยากจะรู้ว่าพ่อของเจ้าคือใคร กาขาวจะออกไปหาความจริงด้วยตัวเอง
ฉันต้องออกไปหาความจริงที่ไหนจ้ะแม่
เจ้าจงฟังแม่ จงออกจากบ้าน แล้วไปตามหาพ่อ ดวงตาดวงนี้เจ้าออกไปด้วยแล้วจงจำไว้ ถ้าหากว่าเจ้าเดือดร้อนหรือว่าตกอับเพียงใดให้นึกถึงแม่กาขาวไม่ว่าเจ้าจะอยู่ที่ไหนแม่คนนี้ก็จะตามไปช่วยเจ้า
ถ้าเชื่อแล้วก็ กาขาวขอออกไปตามหาพ่อแม่มีโอกาสกาขาวจะกลับมาหาแม่นะจ๊ะ
มึงไปกันสองคนกูจะอยู่กับแม่
ฮุนได 4005 ฮุนได
ไว้ใจไม่ได้
4005 สีดำนะฮะขยับรถด้วยนะฮะรถด้านในออกไม่ได้ขอบคุณครับ
กราบลาน้ำตาไหล ร้องไห้ รำครวญหา แสนตันตื้นกลืนน้ำตา ต้องจากลา ด้วยอะไร ห่วงแม่แก่แก่มากแม่เหนื่อยนะ หนักแค่ไหน สร้างให้เกิดมาเป็นกายซ้ำยังให้คำแนะนำ
จงเดินทางปลอดภัย
ลูกผิดลูกพลาดพลั้งแม่ก็ยัง ไม่เหยียบย่ำสุดบรรยาย ในนิยานของข้าน้ำนม ชน นี้เจ็บแท้ แม่เป็นหญิง ถูกทิ้ง เจ็บเหลือที่ คนใจร้ายมาย่ำยี ไม่ปราณีกลัวเวรกรรม
จงไปตามหาความจริง ขอให้ลูกแม่จงปลอดภัยกลับมา โชคดีนะลูกนะ
อย่าเอาอย่างที่ผมร้องมาเป็นทำนอง ที่แนะนำมันจะเป็นบาปมันจะเป็นกรรมมันจะติดตามทุกตัวตนกตัญญูรู้คุณผู้ที่มีพระคุณกุศลบุญหนุนนำผลชีวิตบั้นปลายไม่อับจน ทำดีได้ดีมีผล ไป
ขอเสียงปรบมือกับพระเอกนฤพลสักนิดหนึ่งจ้า